สวัสดีเด็กๆบ้าน Engineering ทุกคนนะครับ วันนี้จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ Sound Engineering เนาะเป็นเกี่ยวกับทฤษฎีของเสียงนะครับ ว่าเสียงมันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือว่าเป็นการที่อธิบายว่าเสียงต่างๆเนี่ยมันคืออะไรความถี่อะไรพวกนี้นะครับ อย่างแรกเลยเรามาดูระดับเสียงและคุณภาพเสียงกันหน่อยนะครับ ระดับเสียง pitch นะครับเราเคยได้ยินคำว่า pitch perfect เนาะ perfect ก็แปลว่าแบบดีเยี่ยมดีเลิศมากๆเลยนะครับ pitch ก็คือระดับเสียงที่ดีเยี่ยมมากๆ รวมเป็น pitch perfect เนี่ยเขาจะเป็นคำพูดที่ใช้ในพวกนักดนตรีนะครับ ที่เก่งมากๆ ก็คือพวกที่ตีแก้วดีดแก้วหรืออะไรก็ตามพวกนี้เราจะสามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยไอ้นั่นน่ะคือเสียงโน้ตตัวใด ๆ ก็ตามนะครับ ซึ่งตรงนี้เราคงไม่มีกันทุกคนเนาะจะเป็นพวกที่เล่นดนตรีมามาก ๆนะครับ ก็จะจดจำเสียงได้ มากพอสมควรนะครับ อ่ะเรามาดูกันหน่อยว่าระดับเสียงคืออะไรนะครับ การได้ยินเสียงนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ มาดูเสียงระดับดังมากหรือดังน้อยนะครับ เกิดจากพลังงานของแหล่งกำเนิดเสียงอ่ะมาเริ่มกันก่อนว่าไอ้พลังงานของแหล่งกำเนิดเสียงคืออะไรนะครับ สมมติเรายกมือขึ้นมาครับ แล้วเอามือทุบโต๊ะ มันก็จะดัง ถูกไหม ครับ แหล่งพลังงานคืออะไร มันคือร่างกายเราถูกไหมครับ ไปทำการสั่นสะเทือนบางสิ่งบางอย่างขึ้น มันจึงเกิดเสียงเนาะ แล้วก็การได้ยินเสียงทุ้มหรือเสียงแหลมนั้นเกิดจากความถี่เสียงสูงหรือเสียงต่ำต่างกันนะครับ ถ้าครูพูดด้วยเสียงแบบเสียงผู้ชายเงี้ยฮัลโหล test 1 2 3มันก็จะเป็นเสียงต่ำถูกไหมครับ ถ้าครูพูดเสียงสูงขึ้นมาหน่อยฮัลโหล test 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 1 2 3มันก็จะเป็นระดับเสียงที่มีความถี่สูงนะครับ ซึ่งเรียกว่าระดับเสียงเนาะ เสียงต่ำเสียงสูงแตกต่างกันก็คือ pitch นั่นเองนะครับ มาดูต่อนะครับ ความถี่ที่คนเราจะได้ยินนะครับ คือ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ คืออะไรตรงนี้เดี๋ยวครูมีการทดลองให้เราทำกันนะครับ เนื่องจากว่าคนเรานะครับจะได้ยินเสียงความถี่อยู่ระหว่าง 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์แต่มันคงไม่อยู่ในช่วงนี้ทุกคน เพราะเด็กแรกเกิดอาจจะได้ยิน 20 เฮิรตซ์นะครับ เสียงต่ำมากๆ เด็กอาจจะได้ยิน สูงถึง 20,000 เฮิรตซ์ก็อาจจะได้ยิน แต่พอเราเข้า สู่ช่วงชีวิตวัยเจริญเติบโต ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แก้วหูเราก็มีการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะครับ ที่เคยเห็นว่าคนแก่เนี่ยต้องพูดดังๆนะครับ ก็หูตึงนั่นเองเนาะ ก็จะได้ยินเสียงความถี่สูงๆไม่ค่อยได้ยิน หรือพูดต่ำๆไม่ค่อยได้ยิน ต้องพูดแบบเสียงที่มีความถี่ค่อนข้างสูงอยู่กลางๆนะครับ อาจจะได้ยินบ้าง นะครับ เราก็รู้แล้วนะว่าความถี่ระหว่างนี้ก็คือความถี่ที่คนเราได้ยิน ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ได้ยินแน่ ถ้าสูงกว่านี้ไม่ได้ยินแน่ แล้วต่ำคืออะไร ความถี่ต่ำนะครับมาดูที่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์ก่อน ความถี่ที่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์ลงไปเราจะเรียกว่าคลื่นใต้เสียง infrasound นะครับ เป็นคลื่นใต้เสียง เนาะ แล้วความถี่ที่สูงกว่า 20,000 เฮิรตซ์เราจะเรียกมันว่า คลื่นเหนือเสียงนะครับ อัลตราซาวด์ โอเคเนาะเสียงพวกนี้ มันจะอยู่ในพวกอะไรเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่เราใช้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นในช่วงที่เราไม่ได้ยินอย่างเช่นอัลตราโซนิกเคยได้ยินไหม อัลตราโซนิกก็คือเป็นคลื่นสักอย่างหนึ่งที่ส่งสัญญาณไปที่เราเคยใช้กันในบางโปรเจกต์นะครับถ้าใครเคยใช้จะเป็นการส่งสัญญาณแล้วส่งกลับมามันจะเป็นเพียงแค่คลื่นที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จับกันได้แต่เราจะไม่ได้ยินซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่าเราคงไม่ต้องการได้ยินเสียงรบกวนจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าหูเราตลอดเวลาเพราะมันคงน่ารำคาญนะครับถ้าเราได้ยินแบบกดรีโมทปุ๊บคลื่นส่งไปแล้วยินเสียงวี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 เนาะอันนี้ก็คือประโยชน์ของความถี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเรานะครับสามารถได้รับความถี่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับสัตว์อื่นๆก็เช่นเดียวกันสัตว์กับคนเหมือนกันครับต้องการได้ยินเสียงเหมือนกันต้องการใช้เสียงฟังเสียงเพื่อ อาจจะเป็นการหาอาหารหาคู่หรือว่าส่งสัญญาณอะไรสักอย่างนะครับ มาดูความถี่ของช่วงที่สัตว์แต่ละชนิดจะได้ยินต่างกันนะครับก็คือ มันจะแตกต่างจากช่วงความถี่ที่คนได้ยินนะครับ อย่างเช่นคนสามารถเปล่งเสียงได้ในช่วงความถี่ 85 ถึง 1,100 เฮิรตซ์ โอเคแมวสามารถส่งเสียงได้ ในช่วงความถี่ 760 ถึง 1,500 เฮิรตซ์นะครับ โอเคแต่มันสามารถได้ยิน60 ถึง 60,000 เฮิรตซ์นะครับตรงนี้ก็คือช่วงความถี่เนาะเคยได้ยินไหมว่าค้างคาวเวลาอยู่ในถ้ำมันจะมืดมากๆแต่ทำไมมันถึงบินหลบหลีกถ้ำได้นะมันจะส่งคลื่นครับมันส่งคลื่นเสียง ออกมาเป็นคลื่นเสียงความถี่ที่สูงมากอัลตราซาวด์นะฮะส่งไปแล้วมันก็จะท้อนกลับมาซึ่งมันก็เร็วมากๆมันทำให้เราค้างคาวเนี่ยรู้ว่าข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางไหมนะครับประมาณนั้นคืออันนี้ก็คือประโยชน์ของความถี่เนาะ สรุปแล้วความถี่เกี่ยวอะไรกับดนตรีนะครับเกี่ยวอะไรกับ Sound Engineering เนาะเอามาดูกันนะครับ ตารางบนนะครับตารางที่ลูกศรชี้ตรงนี้นะครับเป็นตารางการแบ่งเสียงดนตรีในทางวิทยาศาสตร์ซึ่งทางวิทยาศาสตร์นั้นมีวิธีการกำหนดนะครับว่าไอเสียงโดเสียงเลมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยมันคืออะไร มาดูอย่างแรกครับที่ช่องความถี่นี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับช่องแรกคือเสียงนะเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโดภาษาอังกฤษนะครับ C D E F G A B C นะครับภาษาไทยคือโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนาะ อันนี้ เราคงน่าจะจำกันได้นะโดคือ C เรคือ D มีคือมีมีคือ E ฟา F ซอน G ลา A B ก็คือ T โดก็คือ C นะครับแต่ C เนี่ยมันจะมีขีดข้างบนหน่อยนะครับเป็น C สูงนะครับให้รู้ไว้ เรามาดูความถี่กันครับซึ่งความถี่เนี่ยเป็นความถี่ที่เขากำหนดทางวิทยาศาสตร์เป็นศาสตร์ที่เขากำหนดมาว่าถ้าเสียงเนี่ยมันคือเสียงโดจะมีความถี่ที่256 เฮิรตซ์นะครับ แล้วเลก็คือ 258 มี 320 ฟา 341 ซอล 384 ลา 427 ที 480 และโดสูง 512 นะครับ สังเกตดูนะว่าไอ้2ตัวนี้ครับ โดกลางกับโดสูงเนี่ย มันจะเป็นจำนวนเท่าต่อกันเนาะ เป็น 2 เท่านะครับ 256 กับ 512 นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ เป็นการแบ่งเสียงของเครื่องดนตรีสากลนะครับ มันจะเป็นการแบ่งเสียงที่เลขไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่นะครับ แต่เราเอาแค่ข้างบนก็พอเนาะ เอาข้างบนไปใช้นะครับ ส่วนข้างล่างครับ อัตราส่วนต่อ C ก็คือเขาจะแค่บอกว่ามันเป็นกี่เท่าต่อโน้ต C นะครับ ประมาณนั้น ก็คือเอา 256 ไปหาร C เนี่ย มันจะได้เท่าไหร่นะครับ 288 หาร 256 ได้เป็น9ส่วน8หรือว่าเอาตัวสุดท้ายนะครับมา200 200 512 หารด้วย 256 ก็จะได้ 2 เท่าประมาณนี้นะครับ โอเคไหม จากตารางเสียงนะครับ ก็จะสรุปได้ประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันจะมีคำคำหนึ่งครับ เรียกว่าเสียงคู่ 8 เนาะ ทางการเล่นเปียโนมันจะมีการเล่นเสียงคู่ 8 นะครับ เสียงก็จะเพราะมากแบบโด โดซอนโดโดซอนโดอะไรพวกนี้ประมาณนั้นนะครับ เสียงคู่ 8 ก็เรียกว่าเป็นเสียงที่มีความถี่เป็น 2 เท่าของเสียง C นะครับ ถ้าเราเล่นโดตัวแรก เรากดโดโด เราไปกดโดสูงโดนะครับ ตรงนี้เราเรียกมันว่าคู่ 8 เนาะลองไปอ่านแล้วก็สรุปดูนะครับ ประมาณนี้ ส่วนข้างล่างนะครับเดี๋ยวเปิดเอาไว้ให้เราลองอ่านเล่นดูนะ คุณภาพเสียง ลักษณะเสียงที่แตกต่างกันก็จะมีการเล่นที่แตกต่างกัน ความถี่ฮาร์โมนิกแตกต่างกันอะไรพวกนี้นะครับ ลองเล่นดู แต่ตรงนี้ไม่ใช่สาระสำคัญที่ครูจะสอนครับ สิ่งที่ครูจะสอนคือลองมาดูกราฟนะครับ ถ้าเราไปกดเปียโนนะครับ เข้ากับเครื่องวัดเสียงนะครับ มันจะกดแบบโด มันก็จะออกเป็นคลื่นอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ โอเค ทีนี้สิ่งที่อยากให้ดูคือไอ้ความถี่ตรงเนี้ยมันเป็นความถี่ที่เป็นโน้ตตัวนี้จริงเหรอ ลองไปหากันครับ ครูเปิดมาในหน้าเว็บนี้ครับ เป็นหน้าเว็บออนไลน์ Tone Generator นะครับ เป็นหน้าเว็บที่ gen สัญญาณนะครับ หรือว่าส่งสัญญาณความถี่ตามที่เราต้องการมานะครับ อย่างแรกเลยคือ ครูจะให้นักเรียนลองฟังนะครับ ลองฟังดูแล้ว ลองพิจารณานะครับว่าหูเราเนี่ยจะได้ยินในช่วงความถี่เท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งเมื่อกี้บอกไว้ว่าหูเราจะได้ยินในช่วง 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าครูเปิดเล่นนะครับ เราได้ยินตอนไหนเราจดไว้นะครับ แล้วเราได้ยินเสียงความถี่สูงขนาดไหนเราจดไว้นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ระวังดีๆนะ เสียงมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ครูปรับขึ้นมานะครับเป็น200 267 เฮิร์ตซ์300 เฮิร์ตซ์นะครับโอเคประมาณนี้เสียงมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ เสียงความถี่ต่ำมันก็จะเสียงทุ้ม เนี่ยประมาณเนี้ยเสียงทุ้ม ถ้าเสียงความถี่สูงนะครับมันจะเป็นเสียงแหลมมาก คงได้ยินกันแล้วเนาะ ทีนี้ครับครูจะค่อยๆเลื่อนช้าๆนะครับให้เราค่อยๆจับกันนะฮะสมมุติครูเลื่อนไปปุ๊บครูได้ยินตอน 28 เฮิร์ตซ์ครูก็จดไว้ว่าความถี่ต่ำสุดที่ครูได้ยินคือ 28 เฮิร์ตซ์นะครับแต่ตอนนี้ครูยังไม่ได้ยินเลยเนาะหูครูเริ่มจะไปแล้วครับเรามาเล่นพร้อมกันครับ2 เฮิร์ตซ์นะครับ 5 10 21ครูเริ่มได้ยินแล้วนะครับครูเริ่มได้ยินที่ประมาณ30กว่า ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้าไมค์ไหมนะครับ เสียงเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ลองจับดีๆนะครับว่าเราได้ยินเสียงถึงช่วงไหนนะครับอันนี้1,000 2,000แล้ว 3,000ครูเริ่มจะไม่ได้ยินแล้วครับ ครูไม่ได้ยินแล้วครับ 16,000มีใครยังได้ยินอยู่ไหมครับ 18,000 19,000 20,000 การทดลองนี้ทำให้เราทราบว่าหูครูไม่ค่อยดีแล้วครับ 16,000ก็ไม่ได้ยินแล้ว นะฮะถ้ามันอยู่ต่ำกว่าประมาณ 10,000เนี่ยอันนี้เรียกว่าหูดับนะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้มันสามารถนำไปทำเป็นเครื่องดนตรีได้เคยได้ยินในแบบดนตรีที่เขาเอามารีมิกซ์กันไหมมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับเขาก็เอาไอ้โน้ตพวกนี้แหละครับเป็นความถี่พวกนี้เอาไปสร้างเป็นดนตรีเนาะทีนี้เมื่อกี้เราเรียนเรื่องโน้ตโดใช่ไหมครับว่าไอ้256เฮิร์ตซ์เนี่ยมันคือโดใช่ไหมลองมาวัดกันดูครับ256เฮิร์ตซ์มันจะโดจริงไหม stop ก่อน มาดูครับ256เป็นโน้ตอะไร ลักษณะเสียงที่เราได้ยินประมาณนี้นะครับ เสียงเหมือนคลาริเนตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับรู้จักคลาริเนตกันเนาะ อันนี้คือโน้ตโดนะครับ ลองขยับไปนิดนึงเมื่อกี้โดเลใช่ไหมเลมัน288ถูกไหมครับลองขยับไปดู288โดเล โอเคเนาะเล ลองไล่ต่อไปครับ320 ถ้าถูกมันต้องเป็นเสียงมี ถูกปะ อะไรต่อครับไปดู341นะครับ ถ้าถูกมันต้องเป็นฟา เสียงฟานะครับ ต่อไปซอลเราจะไล่ให้ดูให้หมดเลย384ซอ ซอนก็ประมาณนี้นะครับ ลา427 427ลา ที่480ครับ480ไป ที ประมาณนี้ เริ่มหนวกหูแล้วครับโดครับ512จัดไปโด โด ทุกคนตอนนี้น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่าไอเสียงดนตรีเนี่ยเราสามารถสร้างได้ยังไงนะครับถ้าเป็นเสียงดนตรีที่ใช้สายเป็นเครื่องสายนะครับเขาก็จะใช้ ในการดึงเอ็นนะครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆจนความถี่ตามนั้นแต่สำหรับการสร้างจริงๆโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์นะครับเขาจะสร้างประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็สมมุติว่าเราต้องการเสียงเปียโนใช่ไหมครับเราก็ทำอย่างนี้แหละ gen สัญญาณไปที่ ความถี่ที่เราต้องการนะครับอย่างเช่น512เนี่ยเราก็จะเก็บค่านี้มาแล้วก็กด play ซะแล้วก็อัดมันนะครับ มันก็จะดังเสียงโด อย่างเงี้ยครับและหน้าที่เราคือเอาสัญญาณเสียงเนี่ยไปแปลงเป็นเสียงเปียโนอีกทีหนึ่งเนาะ พอจะนึกภาพออกนะครับว่าเสียงอิเล็กทรอนิกส์แบบดิจิตอลนะครับที่เอาไว้ทำในพวกเครื่องดนตรีดิจิตอลทำยังไงนะครับก็คือการสร้างแบบนี้แหละครับ ถามว่าถ้าเราต้องการสร้างโน้ต C สูง อีกทำไงครับ ก็ ปรับอันนี้เป็น 1024 ครับลองดู ก็เป็น2เท่าเนาะ มันก็จะสูงขึ้นสูงปี๊ดเลยนะครับเริ่มแสบหูแล้ว เนาะ ประมาณนั้นก็คือโดสูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดจะไล่ไปโดที่มันต่ำลงหน่อยก็อาจจะเป็น สักที่หนึ่ง800เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็คูณเข้าไปเองเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับถ้าเราเอาไอ้ค่านี้มาแล้วเราอัดแล้วก็ทำเป็นเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยเราอาจจะได้เป็นเครื่องดนตรีคลาริเนต แบบกดมือจากสวิตช์ ดีๆเครื่องหนึ่งก็เป็นได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับของ Sound Engineering ที่เราสามารถสร้างเสียงดนตรีจาก Tone Generator นะครับ หลักการเหล่านี้เราคงน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กันได้เนาะเป็นความรู้พื้นฐานนะครับ มีอะไรจะบอกอีกดี ไม่มีแล้ว นะครับ ก็ ถ้าสอบ มีโดเรมีฟาซอลลาทีโดมาให้นะครับ แล้วมีพวกคลื่นตรงนี้ให้ เราคงจับคู่กันได้นะว่าความถี่ใดเป็นของความถี่ใดนะครับ อาจจะเป็นข้อสอบ จับคู่เสียงดนตรีทางวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับ ก็ให้ลองไปอ่านดูและสรุปด้วยตัวเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาสัญญาณเสียงสูงไปให้หนึ่งที โอเคนะครับ